อุตุประกาศแจ้งเตือนด่วนฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณพื้นที่สีแดง ยี่สิบห้า จังหวัด รับมือคืนนี้ รับมือวันนี้ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบแปดนาฬิกาของวันอาทิตย์ จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันจันทร์ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี และศรีสะเกษ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกต้องตามฤดูกาล หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันนานหลายวัน อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ และนะครับนอกจากนั้นแล้วกรมอุตุนิยมวิทยายังออกมาประกาศแจ้งเตือนนะครับในเรื่องของบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ สิบสามถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พายุโซนร้อนโคงูมะ เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม ลาวตอนบน และอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน รวมถึงหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ ทำให้ในช่วงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีฝนตกชุกหนาแน่นในบริเวณภาคอีสานทางตอนบน ส่วนกลางคืนนะครับ ฝนจะเริ่มตกชุกในบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออกฝนเริ่มลดลงในบางส่วนนะครับ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันจะเคลื่อนผ่านทางตอนบนของภาคเหนือทำให้ในช่วงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีฝนตกชุกหนาแน่นในบริเวณภาคเหนือ ส่วนภาคอื่นๆจะเริ่มมีฝนลดลงในบางส่วนนะครับในช่วงแรก สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นในช่วงค่ำคืน ฝนก็จะตกต้องตามปกติหลังจากพายุสลายตัวนะครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พายุอ่อนกำลังลง และมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณอ่าวเบงกอล ทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ทำให้ในทุกภาคยังคงมีฝนตกกระจายอย่างต่อเนื่อง สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลง ทำให้ในทุกภาคมีฝนลดลงเป็นแห่งๆนะครับในทุกภาค ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น และจะมีแนวปะทะอากาศ เคลื่อนตัวลงมาในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้ในทุกภาคมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยสรุปนะครับ ฝนยาวเลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วน สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะลดลง หลังจากนั้นนะครับ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะกลับมาตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อันหนึ่งนะครับ ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดล ยังมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตามโมเดลที่นำเข้าใหม่ ต่อไปนะครับ จะเป็นพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วัน ฝน สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วัน สิบสี่ถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ด้านตะวันออกและทางตอนล่างของภาค จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางนะครับ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วัน สิบสามถึงสิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน สิบแปดถึงสิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเหลือ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วัน ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกนะครับ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตรนะครับ ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วัน ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วง กับจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ชุมพรขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร สุราษฎร์ธานีลงไป ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันล่วงหน้า ฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วง ต่อไปบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วัน บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตลอดช่วงเลยนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ